สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ เคเซอร์ นัมเกลวังชุก และสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุก แห่งราชอาณาจักรภูฏาน เสด็จพระราชดำเนินมายังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ โอกาสนี้ คณะผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมด้วยนิสิตชาวภูฏาน และผู้แทนนิสิตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้ศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์สุรเกียรติเสถียรไทย นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิเลิศภูริวัฒน์ อธิการบดี ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายฉลองพระองค์ครุยดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากนั้นภายในหอประชุม นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กราบบังคมทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และอ่านประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ พร้อมทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการพัฒนาระหว่างประเทศ แด่สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ เคเซอร์ นัมเกล วังชุก ในฐานะที่ทรงอุทิศพระองค์ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน การเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชน และการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ตามหลักประชาธิปไตย พร้อมกันนี้ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา แด่สมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุก ในฐานะที่ทรงมุ่งมั่น ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งด้านสุขภาวะ ความเสมอภาค การอนุรักษ์ และการพัฒนาไปสู่ความเป็นสมัยใหม่ จากนั้น อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายทุนการศึกษา แด่สมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินี พระองค์ละห้าทุน จากนั้นสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ เคเซอร์ นัมเกล วังชุก ทรงมีพระราชดำรัสต่อผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในหอประชุม แล้วเสด็จออกจากหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย และเสด็จเข้าหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อทอดพระเนตรการแสดงจำนวนสามชุด ประกอบด้วย การขับร้องประสานเสียง และบรรเลงเพลงชาติภูฏาน และเพลงชาติไทย การบรรเลงเพลงโหมโรงมหาจุฬาลงกรณ์ และการแสดงพิเศษในชื่อ รัตนบริบาลร่มเย็นมาช้านานทั้งสองแผ่นดิน โดยสมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินี พระราชทานช่อดอกไม้ แก่ผู้ควบคุมวง ผู้แทนนักดนตรี และผู้แทนนักแสดง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารมหาจุฬาลงกรณ์ ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โดยคณะผู้บริหารและนิสิตชาวภูฏาน รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ